สวัสดีค่ะ พบกับเมย์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เมย์ก็อยู่ที่หลังเขาค่ะ เพราะว่าโรงแรมแมนดารินเขาใหญ่นะคะ เป็นโรงแรมพิงเขาค่ะ มีภูเขาล้อมรอบนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเมย์ก็จะพาไปดูห้องที่มีความพิเศษมากๆ ก็คือห้องเพนท์เฮาส์ค่ะ มีความหรูหราแล้วก็อลังการมากๆ มีขนาดห้องที่กว้าง แล้วก็มีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะสองห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นส่วนตัวและอีกหนึ่งห้องก็จะมี แปด เตียงค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะโหอลังการมากเลยค่ะสำหรับวิวสระน้ำของเรานะคะ จากชั้น ห้า นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นทะเลหมอกนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องเพนท์เฮาส์ของโรงแรมแมนดารินเขาใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องกันเลยค่ะ ห้องแรกนะคะจะเป็นห้องส่วนตัวซึ่งเป็นห้องเตียงคู่ค่ะ ข้างในห้องนะคะก็จะมีทีวีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีห้องน้ำข้างในตัว แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นห้องที่สองของห้องเพนท์เฮาส์นะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากันกับห้องเมื่อกี้ค่ะ โอ้โห ก็คืออยู่ในหนึ่งห้องเนี่ยมีได้หลายห้องด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นห้องรวมค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด หก เตียงนะคะ แล้วเป็นเตียงที่ใหญ่นอนหนึ่งคนเนี่ยก็สบายมากๆเลยสำหรับใครที่พามาเป็นครอบครัวใหญ่ๆนะคะ หรือว่าพาเพื่อนมาค่ะ มาเที่ยวเขาใหญ่เนี่ย ห้องนี้รับรองได้อย่างสบายมากค่ะ ห้องนี้ก็ยังเป็นห้องที่มีวิวส่วนตัวด้วยอีกนะคะ ด้านนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเจอภูเขาที่สวยมากๆ ด้านหลังนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะคะ ถ้าลูกค้ามาพักห้องนี้ตอนเช้าเนี่ย ก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆงามๆได้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นเขาหัวช้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นเขาหัวแหลมค่ะ ถ้าลูกค้าอยากที่จะรู้ชื่อภูเขารอบๆทั้งหมด หรือว่าอาจจะตั้งชื่อภูเขาให้เองด้วยเนี่ย ต้องมาพักที่นี่แล้วนะคะ เมื่อกี้ด้านในห้องรวมนะคะ จะมีโต๊ะเครื่องแป้งใหญ่ๆ อีกส่วนตัวอีกค่ะ ซึ่งโอ้โห ก็จะมี ลิ้นชักนะคะ ใหญ่มาก เป็นส่วนตัวมาก ตรงนี้ก็จะมีเครื่องที่ใช้ในห้องน้ำนะคะ เตรียมไว้สำหรับทุกท่านเลย มีไดร์เป่าผมนะคะ มีขวดน้ำ แล้วก็สามารถสั่งเมนูได้อีกค่ะ ในห้องรวมก็ยังมีโซฟานะคะ ไว้สำหรับคุยนั่งเล่นกันสนุกสนานค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องรอยต่อระหว่างห้องรวมใหญ่แล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งเราจะไปดูทีหลัง ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งใหญ่ๆ แล้วก็มีห้องอาบน้ำค่ะ เป็นอ่างอาบน้ำส่วนตัวอีกค่ะ คือใหญ่มากๆแล้วพร้อมมากๆค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งมีความกว้างมากๆค่ะ อยู่ติดกับห้องประชุมนะคะ ซึ่งห้องประชุมเนี่ยก็กว้างมากเหมือนกันค่ะ ครอบครัวที่มานะคะ ก็จะได้นั่งเล่นนั่งคุยได้อย่างสะดวกค่ะ เป็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าวิวเนี่ยก็จะอยู่ในชั้นที่สูงมากๆ ส่วนห้องประชุมเนี่ยก็เหมาะมากค่ะสำหรับเป็นกลุ่มนักธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถมานั่งคุยธุรกิจตรงนี้ได้ เห็นวิวธรรมชาติอย่างสวยงามค่ะ ก็จะได้คิดอะไรออกแล่นๆเยอะๆค่ะ ค่ะสำหรับที่สุดท้ายแต่ว่าไม่ท้ายสุดสำหรับโรงแรมแมนดารินเขาใหญ่นะคะ ก็คือตรงระเบียงตรงนี้ค่ะที่เห็นวิวได้อย่างเรียกได้ว่า สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เห็นภูเขาเห็นพื้นที่ที่เที่ยวนะคะ เห็นบรรยากาศนะคะ ได้บรรยากาศที่มีความสูง มีความสงบนะคะ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวค่ะ ค่ะสำหรับการทัวร์ห้องเพนท์เฮาส์ของโรงแรมแมนดารินเขาใหญ่นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันในวิดีโอถัดไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ